ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับพรานทือ บ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่เป็นไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ใส่อยางนี่สำบ่ บ้าบอกไปทั่ว เอ้า พรานทือบ่ทันได้จุดแก๊สเด้นี่
บ่แล้วเนาะ ฮะ บ่ได้จุดเด้ ปรุงซะก่อนเด้นี่นะ บ่ทันได้จุดเด้ บ่ทันได้จุด
สิปรุงซะก่อนว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ตาย ตาย ตาย
สูตรใด
สูตรใดอีก ผู้ใดล่ะพี่น้องนะ เปิ้นเวินอยู่แท้พี่น้องผม น้องสามปอของเฮานะครับเนาะ กลับมาจากบ้านจากซอง จากไสล่ะ จากเรียนเนาะพี่น้องเนาะ พรานทือสูตรใดก็อย่างนี้ อันนี้ไฟบ่ทันติดเด้พี่น้อง บ่าวมีก็ว่าแม่นฮ้อนจวดๆ แล้วนั่น
บ่แล้ว บ่ได้ติดเด้
นึกว่าติดแล้ว
โอ้ย ตาย ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ กับบ่าวมีพรานทือเหมือนเดิมคือเก่า น้องสามปอของเฮาบอกว่าอยากกินคั่วไก่ว่าซั่น พรานทือเลยจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าที่ลูกเขยพรานทือท่านใดสนใจกะมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม เอา
แดด
เอาแดดเนาะครับเนาะ น้องสามปอเฮา เอา มันแล้วแล้วพี่น้อง
แสงแดดที่แยงตา
เปิดแล้วเด้ เปิดแล้วเด้
เปิดแล้วพี่น้องผม เปิดแก๊สแล้วเรียบร้อย ได้ใบกะเพรามาสวนหนึ่ง
บังก่อน บังก่อน
ต้องได้บังพร้อมบ่พรานทือเดี๋ยวนี้
บังไปบังมาไหม ไม่
กะเพราจ่งไว้ใส่ปลาไหลนำเด้อ บ่าวมีกะว่าเอามาใส่สองอย่างเด้ บ่าวมีกะว่ามาใส่สองอย่าง ครับ เอา อ่ะครับพี่น้องผม เป็นจั่งใดน้องสามปอยืนเฮียงคู่กัน นี่ก็น้องปอนะครับ ปอคูณของเฮาพี่น้องผม
อุ้ย เปลี่ยน ครับ จะว่าลุงเถอะ
น้องเปรี้ยวน้องปอยพี่น้องเอ้ย อยากกินคั่วไก่ก็ได้กินพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมคือเก่า โกมิดกับผู้ใดล่ะนี่ โอ้ยตาย มาแต่เหิงพี่น้องผม
มาครับ มา มื้อนี้มาช่องอีสานบ้านข่อยกับบ่าวมีครับมื้อนี้
ครับผม
ได้ถือโอกาสได้มาแล้วจากอุดรธานีครับ ก็เลยว่าสิมาแจมนะครับ บ่หยัง ครับ มื้อนี้เมนูเฮา พ่อทือ พรานทือเพิ่น โอ้ย เมนูหลายแนวครับ มีคั่วหนู มีคั่วไก่
คั่วไก่กับปลาไหลครับ หนูนี่เอาไว้มื้อหลัง
แม่นครับ มีครับ มื้อนี้สิพาเลยครับ บัดนี้บ่าวเกาหลีสิพาไปตะลุยกับพ่อทือนำ
ย่างนำไปเบิ่งดูแม่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังไป
มาเลยครับ มา
ครับ ไปเบิ่งเพิ่นพี่น้อง เพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอดิ
พ่อทือ สวัสดีครับ ครับ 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 โอ้ บัดนี้อ้าย น้องนุ่งมาแล้วบัดนี้ เฮาสิ ได้หยังกินมื้อนี้ เฮามีเมนูหยัง
คั่วไก่ก่อน ปลาไหลเฮาเดี๋ยว
อันนี้เห็นเพิ่นอัน
ใบกะเพรา ใบกะเพรา
เด็ดใบกะเพรา เพิ่นต้องมีเมนูเด็ดๆ จักอย่างหนึ่ง
ครับ
อำไว้ก่อนพี่น้อง อำไว้ก่อน เฮาสิเฮ็ดหยัง
อันนี้สิคั่วไก่ก่อน
ฮะ
คั่วไก่ก่อน
เอ้า
ใส่คั่วไก่ด้วยนี่ เดี๋ยวจั่งต้มปลาไหลเฮา
บ่ อันนี้สิคั่วไข่ติ
ไก่ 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 บ่ไข่
โอ้ คั่วไก่ครับ
แม่น
นี่แหละครับ ไข่เด้ เมนูมื้อนี้ มาพ้อพรานทือแล้ว บ่าวเกาหลีมา จัดเต็มนะครับมื้อนี้ จัดเต็มเลย บาดนี้ จัดไว้ บาดนี้เฮาสิมาทางนี้บาดนี้
มา ครับ ครับ อ้าว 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 พระเอกก็คือพระเอก
เพิ่นว่าสิเอาไงล่ะ
ว่าพี่เปิดสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่
โอ้ เพิ่น พี่น้อง พี่น้องเบิ่งไป สู่คน อูครับ อูว่าซั่น อูว่าซั่น ป๊าดโธ่ อูไก่แหม บอกว่า บ่าวเกาหลีบ่สามารถสิจับได้ครับ เพราะว่ามันฮ้อนแหม อันนี้ของใหม่ครับ ของใหม่ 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 เขามาส่ง เคอรี่มาส่งเมื่อกี้นี่
แม่น
ก็เลยลองของใหม่ครับบัด สุดยอด สุดยอด บ่าวเกาหลีขอแจมจักหน่อยเด้อครับบัดนี้
อ่ะ พี่น้องผม พรานทือบอกว่าได้เวลาซิมพี่น้อง ใส่บ่าวมีเบิ่งแหน่จักหน่อย เป็นจังไดล่ะพี่น้องผม
ซิมก่อน ซิมก่อน ซิมโลดเด้
ซิมโลดบ่นะ บ่าวมีว่าจักสุกบ่สุกพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่เด้
หึ แซ่บ แซ่บคักติ ไก่บ้านเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ น้องสามปอสิมาล่อเอาเงินบ่าวมี 100 ซะแล้วมื้อเช้าพี่น้อง ไก่พ่อพรานทือบ่เคยได้เสียตังค์จักบาทพี่น้อง ตั้งแต่บ่าวมีเกิดมา น้องสามปอบอกว่าต้องเอาตังค์ไปเพิ่น 100 ว่าซั่น ฝันพี่น้องคุณ <laughs> เอาครับพี่น้องผม บ่าวเกาหลีบอกว่าขอเวลาซิมแน่ว่าซั่นพี่น้อง มา พรานทือบอกว่าสุกแล้ว
มา
ครับ
เจ้าว่าต้ม โอ้โห สุดยอด
ครับ กับบ่าวเกาหลีเต็มๆ พี่น้อง เอาตอนเลย ตอนเลย เอาตอนเลย
พี่น้องป้องปาย
เอาตอนไตเนี่ย
เอาเถอะบ่ เอาเถอะบ่
นี่ตอนไตนี่ เอาตอนไตไหม
จับ มือบ่แข็งเลย
โอ้ย แนวใดไหว
บ้า
นั่นก็มาพี่น้อง ล้างถ้วยอยู่ดีๆ ก็มาซิมนำเขา จักสุกบ่สุกเด้อพี่น้องเด้อ
ปอ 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 ปอ
เดี๋ยว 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 เอา บ่าวเกาหลี
อย่าว่าซั่นว่าซี้ครับ บ่าวเกาหลีขอแกมอยู่หน่อยมื้อนี้ คิดว่าพรานทือเพิ่นจัดให้กับบ่าวมีว่าซั่น อ่ะ
เอาลุยครับ ลุย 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 ลุย
มา
บาดนี้ใส่ผักแล้วก็เรียบร้อย ฮ้อนดิ
เป่าก่อนเด้อเปรี้ยวเอ้ย กินอีหยังมันล่ะนั่น
กินเลือด
เอา สด
พรานทือว่า
เยี่ยมบ่
อร่อย
แซ่บ
บาดนี้ใส่ผักเข้าไปอีก แฮงคักบาดนี้ นี่
ผักลงไปพี่น้องผม
อันนี้มันได้ใส่ผักเด้
ผักเป็นสวนปกหน้าแม่นบ่พรานทือ
ต่อไปนี่บ่าวเกาหลีบอกว่า สิบอกตรงๆ เด้อ มันให้เข้มมึงหน่อยแหม
บ่
พรานทือ ได้ เอามา เอาน้ำมาเติมอีก
บ่ นี่ละ บาดนี้ละ ใส่ผักก่อน น้ำมันสิอยู่ในผักนี่
น้ำมันสิอยู่ในผักนี่ มันสิออกมาพอดีแม่นบ่พรานทือ แม่น โอเคครับ สูตรไผกับสูตรไผเชื่อใจได้
มันสิมีหอมไหมครับ มีหอมแล้วก็มีผักไอ้ใบกะเพราไหมครับ
ครับ
บ่าวเกาหลีมาซิมแล้วครับ แซ่บอยู่ แต่ว่าผมอยากติหน่อยหนึ่งว่า
ครับ
ผมว่ามันออกเค็มนิดหน่อย แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า เอามาลงดอก
นี่ไปจักหน่อย
มา เฮากินข้าวนำกัน
ครับ
ใส่เฮา ภาษาไทยว่าหยังวะ บักเวอร์แหม
เพราะว่ามาเวอร์
บักหยังจักอย่างนี่ล่ะ บ่าวมีก็บ่ฮู้ แต่ว่าหลายคนก็บ่ฮู้คือกันครับ
เขาเจ้าว่า อีแม่ว่าบักนาวใหญ่ว่าซั่น เขาเจ้าว่าบัก
พรานทือฮู้จักบ่นี่
บักเวอร์ พรานทือ
ภาษากลาง
ภาษากลางว่า
บักเวอร์ บักเวอร์
ภาษากลางกับบักเวอร์ซั่นบ่ ทีมงานนี่ล่ะพี่น้องผม ก่อนปีใหม่ พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพี่น้อง
มา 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 เดี๋ยวถามน้องนุ่งเขา
ครับ พอบ่จักคือกันละมั้ง
อัน
เอาเป็นจังไดโกจัดไปพี่น้องผม แซ่บบ่แซ่บ โอเคบ่
โอ้ ถือว่าแซ่บครับ
เอา ถือว่าแซ่บเนาะครับเนาะ
แซ่บผมเนาะ
ฮะ แซ่บไผแซ่บมันบ่
ครับ หมายถึงว่าแซ่บ แต่ผมก็คือว่าสุดยอด วันเคย เอ้ย วันเคยซีมอยู่นั่น นักซีมอยู่ล่ะ ซีมอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
เอา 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 พรานทือตักไป จัดไป
ถ้วยน้อยโพด ถ้วยบ่อึด
ซีมใหม่บัดมันจึงแซ่บนี่
โอ้โห เดี๋ยวแต่แล้วเนาะ เอา
ถือว่าแซ่บครับ บ่ใส่หัวดอก แซ่บ แซ่บ แซ่บบ้านเฮา
อ่ะ พี่น้องผม
ตู้เย็นกันนี่
อดใจบ่ได้พี่น้อง อดใจบ่ได้ หยิบเลย
น้ำบ่หลายเด้นี่
ครับผมใส่น้ำหลายคือ
น้ำบ่หลายเด้นี่
ขั่วบ้านเฮา อ่อม อ่อมบ้านเฮาครับ
ขั่วอ่อมเด้นี่นะ
คั่วอ่อนบ้านเฮาครับ
พี่น้องผม สุดยอดนะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวมีลงทุนย่านบ่ได้กินพี่น้อง ต่อนตับ ต่อนตับไผก็อยากกินพี่น้องผม
เอาไป
ครับ เอามาครับ
แซ่บตัว
ครับผม เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย ไป ไปกัน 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 อ่ะ พี่น้องผม เอาน้องเปรี้ยว กินให้พี่น้องได้เบิ่งจักสี่ห้าคำ แซ่บบ่ครับผม แฟนคลับ น้องเปรี้ยวน้อยพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ
เปรี้ยวเอาจานมาจกเขาไว้นะ
กระดูกอ่อนๆ เลย
เนาะ กระดูกอ่อนๆ เลยว่าซั่นพี่น้อง เอาพรานทือ เป็นจังไดพี่น้อง
ขอบคุณเนาะ
เอากิน กิน กิน
สวัสดีครับ มื้อนี้ โอ้ พอดีมาบ้านไหมครับ ก็เลยมาช่องกับบ่าวมีครับ ก็เลยว่า มื้อนี้เพิ่นว่าเมนูว่า พากินแนวซั่น พ่อลุงว่าซั่น เอากะจัดตัว
เนี่ยมันเหลือน้ำตา
บ่ได้ยากเลยล่ะครับ มา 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 ผู้ใดด่ามาคอมเมนต์มาโลด มา มื้อนี้เพิ่นว่าคั่วไก่ว่าซั่นกับพรานทือเพิ่นว่า ก็ไอ้ทือไทเฮาเพิ่นว่า มาหลายคนแล้ว
ใส่ถ้วยมานำเด้อ
สาวเพิ่นก็หลายคนอยู่ครับ กินกัน กินกัน
ครอบครัวเนาะ ใกล้ปีใหม่ ใกล้ปีใหม่ก็สังสรรค์ซื่อน่ะ เขาก็แล้ว เขาก็เริ่มแล้ว ก็กินไปตามน้องตามนุ่งตามหยัง ผู้เว้าเป็นก็ตาม
มาบ้าน เพิ่นเถาะ ผมว่านี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดนี่กับข้าว ผมว่านี่ คิดว่านี่แซ่บอีหลีครับ
แบบบ้านเฮานี่ล่ะ
เพิ่นว่าไอ้อิหยังก็เพิ่นว่าไอ้อิหยังก็ พรานทือเพิ่นว่าอิหยังก็
อู อู อู
อู อูว่าซั่น ปะ บ่าวเกาหลีมาคิดว่า
เฮ็ดหยังซั่นแหม หลายกินนำแน่
ได้มาพี่ได้มา
แซ่บเนาะ ครับผม
แซ่บบ่
บ่แซ่บ เข้าโรงพยาบาล
บ่แซ่บ เข้าโรงพยาบาลเลย
แซ่บบ่
สุดยอด
ครับ
แม่ดาไปบวชนี่ แล้วไปบวช ไปบวชสิโกนหัวเลยบ่ หรือไปบวชตั้งแต่
บ่เลย
งาม
ว่าบ่เอา
เฮลโล
โอ้
มา คุยมา
ว่านี่บวช
สุดยอดเลย
บวชเจ๊
ถ้ารุ่นว่าจะวางสิได้เด้อ
โอ้ แซ่บครับ
ให้แน่ดานจักหน่อยสิได้
มีใบกะเพรา
เพราะว่าเพิ่นมาบ่พ้อเจ้า
มา
แม่น บอกว่าได้ เฮ้ย
เผ็ดๆ ครับ
สั่งมาเบิ่งเช้า
ลุย เผ็ดอยู่บ่
สั่งมาเบิ่ง
พี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คนมันหลาย หลายปากหลายเว้าพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ว่าที่แซ่บๆ ครับผม เพิ่นก็ได้ สวัสดีครับ คนไปคนเนาะ มา มา มาได้เชิญกินครับเด้อ คั่วไก่ กินแบบกิน
โอ้ย กูไม่รู้ ไม่รู้ ไม่เอา ไม่เอา